ดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิดหมอฟันลงจอ หมอคะ รักษารากทำไมมันแพงจังเลยคะนี้จะตอบทั้งในมุมมองของลูกค้า แล้วก็ตอบทั้งในมุมมองของหมอนะคะ เปิดใจให้กว้างๆเคลียร์ๆกันไปนะคะ แล้วก็จะได้คำตอบว่าทำไมค่ารักษารากมันถึงแพงคะ เอาตรงๆเลยนะหมอนะเข้าใจทุกคนเลยนะคะ ว่าการที่เราจะควักเงินหลักหลายๆพันแล้วก็หลักหมื่นเนี่ยออกจากกระเป๋าตังค์อ่ะเฮ้ยมันก็ต้องคิดใช่ไหมว่าแบบทำไมมันต้องแพงขนาดนั้นน่ะเนาะมันก็คาใจอ่ะจะไปถามหมอเขาตรงๆบอกหมอทำไมมันแพงงั้นน่ะก็เกรงใจหมอเขาหรือว่ากลัวหมอก็จะว่าเอาใช่ป่ะคะ อย่างนี้นะถ้าเกิดว่าให้หมอคิดนะคะหมอคิดว่าเราเคยรู้ราคามาก่อนพอเขาบอกประมาณนี้เราถึงเทียบได้ว่ามันถูกหรือแพงใช่ไหมคะแต่พอเป็นรักษารากอ้าวเกิดมาก็ไม่เคยรักษารากรักษารากเป็นยังไงยังไม่รู้เลยใช่ไหมพอบอกราคามาก็อึ้งนะจังงังสิใช่ไหมคะอันนี้มันเป็นเหตุผลเบื้องต้นเลยว่าเราจะอึ้งก่อนใช่ไหมเพราะว่าราคามันสูงแต่ราคามันสูงตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างที่ราคาสูงอย่างที่หนึ่งที่หมอนิดจะคิดได้นะคะก็คือว่ามันจะต้องใช้เวลาหลายครั้งค่ะมันเปลืองเวลาคุณหมออย่างน้อยก็ต้อง สองสาม ครั้งครั้งหนึ่งก็ต้องอยู่กับเราหนึ่งชั่วโมงบางคนเนี่ยหนึ่งชั่วโมงครึ่งในการทำรักษารากใช่ไหมและเราเคยไปศูนย์รถยนต์น่ะที่เราไปทิ้งรถให้เขาเป็นวันๆแล้วเขาคิดค่าบริการค่าช่างอ่ะ แบบว่าแพงหลายๆพันเนี่ยเคยไหมคะค่าช่างนะไม่รวมค่าอะไหล่นะอันนั้นนะคล้ายๆกันเลยอ่ะเพราะว่าหมอเขาต้องมีค่าแรงของตัวเขาด้วยถูกไหมคะทีนี้มาพูดถึงถ้าเทียบคล้ายๆกับรถยนต์เนี่ยค่าอะไหล่มันก็คือค่าอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆของการรักษารากรักษารากเนี่ยจะใช้เครื่องมือเยอะมากเครื่องมือมากกว่าสิบห้าชิ้นตั้งเป็นแผงเรียงตุ๊กตุ๊กตุ๊กไปหมดเลยแล้วก็ค่าเครื่องมือบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่มีในเมืองไทยต้องสั่งมาจากเมืองนอกนอกจากจะเป็นเครื่องมือที่นำมากลับมาใช้ซ้ำได้มันก็ยังมีวัสดุอุปกรณ์ที่เราผสมและเราใส่เข้าไปในรากเนี่ยแบบที่ใช้แล้วต้องทิ้งใช้แล้วหมดไปเนี่ยก็อีกหลายอย่างมากเลยยกตัวอย่างเช่นเครื่องมือที่เป็นหัวกรอที่ต้องสำหรับใส่ในรากโดยเฉพาะไอ้ตัวเนี้ยเซตหนึ่งกล่องก็ สองพัน กว่าบาทนอกจากนี้มันยังจะต้องมีเครื่องมืออย่างเช่นเครื่องมือวัดความยาวรากอันเนี้ยก็หลายหมื่นนะแล้วเครื่องกรอที่กรอลงไปในรากก็ต้องเฉพาะของมันเลยก็อีกหลายหมื่นเออต้นทุนคุณหมอนะแล้วเครื่องเอ็กซเรย์อีกไม่มีเอ็กซเรย์นี่หมอตาบอดเลยนะคะทำรักษารากไม่ได้ต้องมีเครื่องเอ็กซเรย์แล้วอะไรอีกบางเคสยากๆสุดๆไปเลยมองก็มองไม่เห็นต้องใช้กล้องจุลทรรศน์มองกล้องจุลทรรศน์เครื่องหนึ่งเท่าไหร่รู้เปล่า สามล้าน โอ้พระเจ้าสามล้าน จะเก็บค่ารักษารากสักกี่ซี่ล่ะถึงจะคุ้มสามล้าน คลินิกเล็กๆไม่มีนะคะ กล้องจุลทรรศน์เนี่ยต้องเป็นคลินิกที่ใหญ่หรือโรงพยาบาลใหญ่นะคะ หรือเป็นโรงเรียนแพทย์ อย่างโรงพยาบาลหมอเนี่ยมีกล้องจุลทรรศน์สำหรับส่องในรากนะสำหรับเคสยากๆเราไม่ได้ใช้ทุกเคส ถ้าเคสไหนใช้ต้องเก็บค่าใช้จ่ายคนไข้เพิ่ม เนื่องจากว่าค่ากล้องอ่ะมันแพงสามล้าน แต่เชื่อไหมทำจุดคุ้มทุนออกมาเนี่ย โอ้โหผ่านไปสิบปียังไม่ได้จุดคุ้มทุนเลย เพราะว่าปีปีนึงเนี่ยมันจะมีเคสที่ใช้กล้องจริงๆเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วจะต้องทำกี่เคสต้องเก็บคนไข้กี่บาทแล้วถึงจะคุ้มทุน ไปเก็บเขาแพงมากเขาก็ว่าแพงเขาก็ไม่ทำอะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือแต่ละอย่างเนี่ยมันแพงจริงนะคะ นอกจากที่หมอจะต้องลงทุนความแพงเข้าไปแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดของการรักษารากมันคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม คือประสบการณ์และ ความชำนาญของหมออะเอางี้ถามกันตรงๆเลยนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไป ผ่าคลอดหรือทำคลอดอะกับคุณหมอทั่วไป ที่เขาไม่ได้จบสูตินรีนะคะ กับคุณหมอที่เขาจบเฉพาะทางสูตินรี เราจะคิดว่าค่ารักษาของคุณหมอสองคนนี้เขาเท่ากันไหมเอาตรงๆเลย แล้วเขาจะคิดค่าตัวเขาหรือค่ารักษาค่าผ่าคลอดแพงกว่าคุณหมอทั่วไปเปล่า อ่ะ ใช่ป่ะอันนี้มันเป็นตรรกะของสิ่งที่ มันมันพูดแล้วมันน่าจะเข้าใจได้ว่ามันคือความชำนาญให้ค่าความชำนาญเขาอะเพราะอะไรนี่หมอนิดจะพามาดูทุกคนดูนะ รู้ไหมว่าการรักษารากของหมอเนี่ยหมอเห็นอะไรในราก หมอแทบจะไม่เห็นอะไรเลยอ้าวไม่เห็นอะไรเลยจะรักษาได้ยังไงคะคุณหมอโอ้โหเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ทุกคนดูตรงนี้ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ หลอดดูดน้ำเอามาทำอะไรคะหมอหลอดดูดน้ำ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเจาะลงไปในการรักษารากนะคะแล้วเราเจาะลงไปเราจะเห็นทางเปิดของรากค่ะรูเปิดของคลองรากฟันคำว่าคลองรากฟันมันจะมีลักษณะเป็นท่อค่ะเป็นท่อเนี่ยมันจะเหมือนกับหลอดดูดน้ำอย่างเงี้ยแต่มันจะมีความโค้งอะไรนะคะท่อเนี่ยเราจะต้องไปตามความโค้งของรากใช่ไหมคะแล้วรากแต่ละคนเนี่ยยาวไม่เท่ากันหมอจะต้องมาวัดว่าอ้าวคนนี้ยาวเท่าไหร่คนนั้นยาวเท่าไหร่วัดจากอะไรวัดจากเครื่องวัดความยาวแล้วก็วัดจากฟิล์มนอกจากนั้นสิ่งที่หมอเห็นหมอไม่ได้เห็นความยาวทั้งรากนะคุณผู้ชมสมมุติว่าเรานึกถึงหลอดดูดน้ำหมอเห็นแค่นี้ค่ะ นี่ให้ดูเห็นแค่กลมๆอย่างนี้เลยเห็นแค่กลมๆตรงนี้ค่ะกลมๆเนี่ยก็คือ top view ของการรักษารากเอาเห็นกลมๆแล้วหมอเข้าไปรักษารากได้ไงนึกสภาพสิคะสมมุติว่าคุณเนี่ยเอาหลอดดูดน้ำมาและหาแปรงอะไรก็ได้นะไปหาแปรงที่บ้านอันเล็กๆอ่ะมาล้างล้างในหลอดดูดน้ำเนี่ยให้สะอาดทำได้ไหม ยากไหม คุณว่าหลอดดูดน้ำนี่ยากแล้วนะ และหลอดดูดนมจิ๋วเนี่ยของเด็กอะค่ะ เคยเห็นไหมคะ กล่องนมที่มันเป็นหลอดดูดนมเล็กเนี่ยอาดูเส้นผ่าศูนย์กลางมันจะต่างกันใช่ไหมคะ หลอดดูดนมจิ๋วเนี่ย เห็นไหมหลอดดูดนมจิ๋วเนี่ยมันก็จะเล็กกว่าเยอะมากเลย ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง แต่ขอโทษนะ ในรากฟันเนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเล็กกว่าหลอดนมจิ๋วนี่อีกครึ่งหนึ่งเฮ้ยแล้วหมอจะเอาเครื่องมืออะไรลงไปแยงตรงนี้ให้มันสะอาด ต้องไปแยงในท่อ ท่อนี้ก็มีความโค้งด้วยนะ และท่อนี้เราก็มองไม่เห็นด้วยนะ เราเห็นแค่ top view นึกภาพ top view ไหม bird eye view อะมุมที่นกมองอะเราเห็นแค่กลมๆข้างบนนะคะอ้าวแล้วเราจะไปควานข้างล่างได้ยังไง sense ประสาทสัมผัส ความชำนาญ นี่คือความชำนาญที่หมอบอก คุณเข้าใจค่าความยากของมันหรือยังนะคะ สิ่งนี้มันต้องใช้ความชำนาญ ถ้าภาษาธุรกิจเขาจะเรียกว่า learning curve ถ้าคุณทำอย่างนี้ซ้ำๆซ้ำๆจนเกิดความชำนาญ คุณจะทำได้คล่องทำได้เร็วทำได้เก่งทำได้เป๊ะเวอร์ เริ่มคิดว่าให้ค่าความยากเขาหรือยังคะ ฟันก็มีซี่เดียว อันนี้แหละมันคือคุณค่าของมันใช่หรือเปล่าคะ คุณต้องให้ค่าความเป็นคุณค่าความหายาก ถ้าคุณถอนฟันซี่นี้ไปคุณไม่รักษารากคุณไม่มีแล้วนะ มันไม่มีฟันชุดที่สามงอกขึ้นมาให้กับคุณแล้วนะ ถูกไหมคะ ค่าความยากค่าคุณค่าของมันตรงนี้ของคุณเนี่ยก็มีแค่นี้มีแค่ชุดเดียว และถ้าคุณหมอเขาเก็บฟันชุดนี้ไว้ให้กับคุณได้ แล้วคุณใช้งานไปอีกนานๆเลย ถ้าคุณอายุยี่สิบคุณใช้ไปอีกหกสิบปีเลย ไปถึงคุณยายเลย อย่างเงี้ยมันคุ้มค่าหรือเปล่าคะกับหลักพันหลักหมื่นที่จะต้องเสีย ใช่หรือเปล่าคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกความคุ้มค่า ต้องดูคุณค่าของมันด้วย ใช่ป่ะคะ เวลาที่เราดูเราดูราคาอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ได้ เพราะราคามันคือตัวเลข ตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าอันนี้ถูกหรือแพง เหมือนที่หมอบอก รถเบนซ์สามล้าน วันนี้คนเนี่ยไม่มีตังค์เลยอ่ะ เป็นหนี้ขอมาขายคุณนะบอกว่า เฮ้ยใช้ไปแค่หกเดือนเองอ่ะ ขายคุณล้านห้า เขาซื้อมาสามล้าน ว้ายถูกรีบซื้อเลย ถูกมาก ใช่ป่ะคะ ทำไมล้านห้าคุณบอกถูก เพราะคุณค่าของมันที่คุณประเมินรถเบนซ์น่ะมันแพง เพราะฉะนั้นกลับมาที่ตัวเองก่อนว่าประเมินคุณค่าให้ฟันตัวเองอ่ะแพงหรือถูก วันนี้วันนี้อาจจะพูดในมุมที่ไม่เหมือนคนอื่นนะทุกคน แต่มุมนี้แหละเป็นมุมที่หมออยากจะแชร์ว่าอยากให้เรานึกถึงมากกว่าตัวเลขคือคุณค่าของมัน ว่าคุณได้อะไรจากมัน คุณใช้กับมันอีกกี่ปีแล้วมันคุ้มค่าหรือเปล่านะคะ หวังว่าวันนี้จะเป็นเคล็ดลับดีๆที่จะเพิ่มประสบการณ์ให้กับทุกคนได้บ้างนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา ย ใครมีคำถามอะไรอยากจะถาม inbox เข้ามาถามได้ในเพจหมอฟันลงจอ หรือคอมเมนต์ YouTube Channel หมอฟันลงจอ หรือไปคุยกันในกลุ่มคุยเรื่องฟัน ถ้าฟันเด็กไปคุยกันในกลุ่มคลับฟันเด็กนะคะ ทุกคำถามหมอนิดจะพยายามตอบทุกคนและตอบเองทุกคำถามหมอนิดกับหมอเจจะช่วยกันนะคะ แล้วหวังว่าสักวันหนึ่งคนไทยจะฟันดีมากขึ้นค่ะ